เอสเธอร์ยังไร้แพลนแต่งเคนภูภูมิ ตอบชัดเหตุยังซ่อนรูปคู่ในไอจีอยู่ คบหาดูใจกับฝ่ายชายมาอย่างยาวนานหลายปี แต่ก็ยังไม่มีแพลนที่จะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานแต่อย่างใด สำหรับคู่ของเคนภูภูมิ กับหวานใจเอสเธอร์สุปรีลีลา โดยล่าสุดฝ่ายหญิงก็ได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ พร้อมตอบเหตุยังคงซ่อนรูปคู่ในไอจีให้ฟังด้วยว่า เรื่องแต่งงานมองว่าตอนนี้สถานการณ์หลายๆอย่างเลยยังไม่พร้อม และอยากให้ธุรกิจที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ถ้าพร้อมแล้วก็คงถึงวันนั้นเอง โดยคู่ของตนก็ไม่ได้มีเป้าหมายยังไง ที่จะคุยเรื่องแต่งงานกัน ก็ปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน อยากให้ทุกอย่างคงที่โดยที่ไม่ต้องไปกังวล ทั้งนี้ยอมรับก่อนหน้านี้มีแอบน้อยใจ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว เหตุเพราะด้วยความที่ฝ่ายชายกำลังโฟกัสกับต้นไม้มาก พอมีใครเข้าไปขัดนิดหน่อยก็จะเกิดขึ้นเลย มีความรู้สึกว่าทำไมเขาเปลี่ยนไป แต่ก็มีโอกาสได้นั่งคุยเคลียร์กันเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยอมรับเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในความสัมพันธ์ที่เคยเจอมา ซึ่งส่วนตัวก็ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ เขาก็มีมาขอโทษ กับเรื่องที่ได้ซ่อนรูปคู่ใน ไอ จี ก็ซ่อนนานแล้ว ยังไม่ได้เปิดกลับมาเลย กลัวพี่เขาว่าถ้าจะเอากลับมาก็ไม่ต้องซ่อนหรอก ทำให้ใจยังแข็งอยู่